ทำเครื่องแล้วสตาร์ทมือไม่ติดสตาร์ทเท้าติดเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง FC ถามเข้ามาก็สวัสดีจ้าวันนี้เรามาพูดคุยเรื่องนี้กันนะจ๊ะสำหรับเคสที่ถามเข้ามาน่าจะเป็นรถหัวฉีดนะเพราะว่ารถหัวฉีดมักจะเกิดปัญหานี้ขึ้นโดยเฉพาะกับค่ายสีแดงนะจ๊ะ FC จ๋ามันจะมีปัญหานี้อยู่ตลอดเลยนะจ๊ะก่อนมาทำเครื่องก็ขับมาดีๆพอทำเครื่องเสร็จปั๊บสตาร์ทมือไม่ติดสตาร์ทเท้าติดนะจ๊ะ จากกรณีที่ FC ถามเข้ามานะมันก็จะมีหลายๆสาเหตุที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับอาการ สตาร์ทมือไม่ติดสตาร์ทเท้าติดนะทั้งก่อนทำเครื่องนะ แล้วก็หลังทำเครื่องนะครับมันก็จะมีแบบว่ารถยังไม่ได้ทำเครื่องนะ รถ ธรรมดาเราทั่วไปนี่แหละนะเกิดปัญหากับรถที่ทำเครื่องแล้วเกิดปัญหานี้นะมันก็เกิดมาได้จากหลายสาเหตุเช่นเดียวกันนะอันดับแรกจะอธิบายให้ฟังแบบนี้ก่อนก็แล้วกันในกรณีที่รถยังไม่ได้ทำเครื่องในกรณีที่รถยังไม่ได้ทำเครื่องนะมันจะเกิดมาจากสาเหตุนี้นะครับก็คือในเรื่องของกำลังอัดนะกำลังอัดหรือว่า อาจจะเป็นในเรื่องของลูกสูบแหวนหลวมนะครับในเรื่องของตรงนี้เลย วาล์วรั่ว นะมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของกำลังอัดเกี่ยวข้องเข้ามา เพราะว่าเวลาที่เราใช้ไดสตาร์ทหรือว่าทำการสตาร์ทมือเนี่ย นะครับ จริงๆแล้วสตาร์ทมือกับสตาร์ทเท้าสตาร์ทมือกับสตาร์ทเท้าความเร็วรอบในการหมุนของเพลาข้อเหวี่ยงนะมันเท่ากันนะมันเท่ากันนะ ทีนี้ เราจะมองว่าสตาร์ทมือเนี่ยมันสตาร์ทได้รอบเร็วกว่านะครับเพราะว่าไอสตาร์ทไดสตาร์ทมือเนี่ยรอบมันจะคงที่สม่ำเสมอนะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า สตาร์ทมือมันเร็วนะแต่จริงๆแล้ว สตาร์ทเท้าเนี่ยมันก็ทดกำลังผ่านชุดเกียร์ผ่านชุดคลัตช์ไปยังเพลาข้อเหวี่ยงเหมือนกันมันยิ่งผ่านอัตราทดหลายชั้นเพียงแต่ว่า น้ำหนักที่เรากดเพลาข้อเหวี่ยงน้ำหนักที่เรากดคันสตาร์ทลงนะมันไม่คงที่และกว่าที่เราจะปล่อยคันสตาร์ทแล้วมากดลงใหม่นะรอบมันไม่ต่อเนื่องนะครับเนี่ยไอ้สองอย่างเนี้ย นะความแตกต่างมันแตกต่างกันตรงที่ว่า ไดสตาร์ทมันหมุนเร็วในขณะที่มันหมุนเร็วมันดูดอากาศเข้าไม่ทัน ในขณะที่ใช้สตาร์ทมือไดสตาร์ทมันหมุนเร็วมันดูดอากาศเข้าไม่ทัน แล้วมันคายออกไปเลย ทีนี้ถ้าเป็นสตาร์ทเท้าด้วยรอบที่ไม่คงที่ แรงถีบแรงกดของเรามันน้อยทำให้เพลาข้อเหวี่ยงมันหมุนช้าพอมันหมุนช้าเวลามันดูดอากาศเข้ามาอากาศมันก็ไหลเข้ามาได้ทันแล้วก็มันก็จะอัดได้เต็มกระบอกสูบอันนี้มันจะทำให้รถสตาร์ทติดได้นะครับดังนั้นเรื่องของ ลูกสูบหลวม กำลังอัดไม่มีวาล์วลงวาล์วรั่วเนี่ยสตาร์ทมือไม่ติดสตาร์ทเท้าติดเกี่ยวข้องกันนะ ทีนี้ จากกรณีนี้เราย้ายกันมาที่ในเรื่องของรถทำเครื่องมาบ้างในกรณีที่รถไปทำการคว้านกระบอกสูบมานะครับในกรณีที่รถไปทำการคว้านกระบอกสูบมา คว้านมาใหม่ปั๊บอะไรมันเกิดขึ้นเพื่อนๆรู้ไหม ในขณะที่เราทำเครื่องฟิตไปแล้ววาล์วดีวาล์วไม่รั่ว แรงดูดนะลูกสูบแหวนดีแรงดูดมันก็ต้องดูดเยอะพอมันดูดเยอะปริมาตรอากาศเข้ามาภายในกระบอกสูบมันมีเยอะใช่ไหม เครื่องใหม่ ขยายลูกสูบขึ้นหรืออาจจะเป็นลูก standard แต่ว่าแหวนมันฟิตมันดูดอากาศเข้ามาเยอะในขณะที่ปริมาตรอากาศเข้ามาเยอะ นะสตาร์ทมือไม่ติด สตาร์ทเท้าติด นะครับเพราะอะไรอ่ะ เพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่เรา ทำการสตาร์ทมือทีนี้นะรถมีกำลังอัดในเวลาเราสตาร์ทมือ มันดูดอากาศได้เร็ว มันดูดอากาศได้เร็วและก็เต็มปอกไงเพราะว่าแหวนลูกสูบมันดีทีนี้ ในเมื่ออากาศมันเข้าเยอะปริมาตรอากาศมันเข้าเยอะแต่ไอ้เจ้าตัวเนี้ย เกิดปัญหาขึ้นเนี่ยนะไอ้เจ้าตัวปั๊มนะกับไอ้เจ้าตัว หัวฉีดเนี่ยนะ เนี่ยไอ้ตัวหัวฉีดเนี่ยของเราเนี่ย นะเครื่องฟิตลูกสูบใหญ่ขึ้นจากการทำเครื่องแต่ว่าไอ้ปั๊มเนี่ย เราไม่ได้เปลี่ยนถูกต้องไหมเราไม่ได้ทำการเปลี่ยน ทีนี้มันเกิดปัญหาขึ้นแล้วว่า ปริมาตรกำลังอัดมันเยอะอากาศเยอะแต่ว่าหัวฉีดกับปั๊มจ่ายน้อยมันเกิดอะไรขึ้นส่วนผสมบางมันก็ สตาร์ทไม่ติดสิทีนี้นะครับ แต่พอเราทำการสตาร์ทเท้ามันติดเพราะว่ากำลังอัดมันน้อยลงเพราะว่าก็อย่างที่บอกไปเวลาที่เราสตาร์ทรอบเครื่องมันไม่คงที่นั่นแหละนะมันก็เลยติดเพราะสาเหตุนี้แหละปริมาตรกำลังอัดมันไม่คงที่นะครับบางทีเข้าน้อยจังหวะที่เข้าน้อยนั่นแหละนะมันก็เลยติดนะครับทุกท่านนะจังหวะที่มันดูดอากาศเข้าน้อยแต่จ่ายน้ำมันก็จ่ายออกมาน้อยมันก็เลยติดนั่นเองนะเวลาที่เราสตาร์ทเท้าโดยมากมักจะเป็นตอนที่ เราติดเครื่องอยู่ดีๆแล้วบังเอิญดันไปหวังดี ดันไปหวังดี ไปรีเซ็ตให้เขาพอรีเซ็ตเสร็จนั่นแหละสตาร์ทไม่ติดเลย นะครับมันเกิดมาจากปัญหาเรื่องของปั๊มแรงดันไม่พอหรือว่าหัวฉีดจ่ายน้อยนะครับทุกท่านดังนั้นนะเราก็ต้องมาพิจารณาในส่วนนี้ด้วยนะครับทุกท่านนะแถมให้อีกประเด็นหนึ่งแถมให้อีกประเด็นหนึ่งนะ นี้ เชื่อว่าหลายคนอาจจะเจอแต่มีน้อยมากที่จะเจอปัญหาเรื่องของ pressure coil นะ เราไปเจอเคสมีโอเคสหนึ่งไปเจอเคสมีโอเคสหนึ่ง เขาบอกว่าเขาเปลี่ยน pressure coil เปลี่ยนอะไรนี่แหละรถมันสตาร์ทไม่ติดเนาะทีนี้เขาเปลี่ยน pressure coil มา ปรากฏว่าสตาร์ทเท้าติด สตาร์ทมือไม่ติด สาเหตุมันเกิดมาจากอะไรรู้ไหมไปใส่ pressure coil เทียม สาเหตุมันเกิดมาจากไอตัว pressure coil มันห่างกันกับแถบแม่เหล็กจานไฟ นะมันห่างกันกับแถบแม่เหล็กจานไฟทำให้เวลาเราสตาร์ทมือ ด้วยรอบที่มันเร็วคงที่มันอ่านรอบไม่ทัน มันอ่านรอบไม่ทันอ่านรอบจุดระเบิดไม่ทัน นะจุดระเบิดสเปะสปะมันก็เลยไม่ติดแต่ทีนี้พอเราสตาร์ทเท้ารอบมันช้ามันอ่านรอบได้ทันตรงนี้มันก็เลยติดขึ้นมานะแต่ก่อนมันไม่ติดเลยเราก็งมกันอยู่2-3 ชั่วโมงนะแต่พอเรามาเช็คแถบ pressure นะแถบ pressure กับไอ้ล้อแม่เหล็กจานไฟโอ้มันห่างเนี่ย ห่างเยอะนะเราก็เลยงัดกลับลงมาพอเรางัดกลับลงมารถติดเป็นปกตินะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่เอามาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังนะจ๊ะ FC จ๋าเอาละคลิปนี้อธิบายเท่านี้หวังว่าเพื่อนๆ FC จะเข้าใจนะทำคลิปมาเยอะแล้วเกี่ยวกับอาการนี้นะจ๊ะ